ตะวันตกดิน ที่เกาะเปริด อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ที่นี่มีจุดชมวิวที่สวยงาม ไม่แพ้ที่ใดๆ ในโลก <laughs> ก็ว่าได้ แต่ใครจะเป็นผู้เข้ามาเอาผลประโยชน์จากทรัพยากรล้ำค่านี้ อันนั่นคือเรื่องที่ผู้บริหารท้องถิ่นและประเทศจะต้องคุยกันให้มันถูกต้องดีงามจริง อย่าให้มันวุ่นวายนะครับ